พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะจ๊ะ ที่ท่าน ถอยไปดูโลกมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ย ตั้งอยู่แล้วเสื่อมไป หลายๆครั้งเนี่ย ท่านยังสอนให้ พระสาวกทำตามได้ด้วย คือท่านทำอะไรได้อย่างไรท่านก็สอนให้พระสาวก ทำอย่างนั้นให้ได้ เช่นเดียวกับพระองค์ แม้ไม่เหมือนทั้งหมดเพราะกำลังบารมีไม่เท่ากัน แต่ก็ทำได้ ตาทิพย์หูทิพย์ระลึกชาติได้มีมโนมยิทธิ อิทธิอิทธิแสดงฤทธิ์ได้แรงต่าง ทำอาสวะไอสิ้น ท่านทำได้อย่างไรท่านก็สอนให้ได้อย่างนั้น อย่างนี้นะจ๊ะ ซึ่ง จะแตกต่างจากทั่วๆไปที่เราเคยได้ยินเนี่ย ก็ไม่เห็นสอนสาวกให้ทำได้เลย แต่ให้ไปพึ่งสิ่งที่ มองไม่เห็นนะ เลื่อนลอย เหมือนชายหนุ่มนึกถึงหญิงสาวในฝันที่ไม่มีจริงเนี่ย มันเลื่อนลอยกันไปอย่างนั้น ถ้าจะถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เป็นบุคคลนั้นเลิศโอ้ก็ต้องค่อยๆทยอยคุยแล้วแหละ นี่ยังตอบไม่จบเลยเนี่ย3 ข้อเลย
ใช่ รอฟังอยู่ครับ
นั่นเด เดี๋ยวดูให้เสียงดีๆนิดนึง
กราบ
<laughs> เอาแค่ในชาตินี้นะไม่ต้องเอาชาติก่อนๆนั้นนะ เหลือเฟือเลย แค่เกิดมาได้ลักษณะมหาบุรุษนี่ก็ขาดลอยแล้ว แทบจะ ไม่ต้องพูดอะไรอย่างอื่น ลักษณะมหาบุรุษของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากายหยาบท่านเนี่ยกายเนื้อท่านเนี่ย ท่านไม่เทียบกับในมนุษย์ในโลกนี้หรอกนะ ต้องเอาเทวดามาเทียบ เทวดายังกระจุยเลย ถ้าเอาพรหมมาเทียบคือพรหม มีนับไปถ้วนเอามาเทียบ หลักคือเอากายของพรหมเนี่ยมาเทียบกับกายมหาบุรุษ ยังไปไกลๆเลย
เออ
เอากายรูปพรหมที่ สูงที่สุดนะงามที่สุดในภพสามเอามาเทียบกับกายมหาบุรุษเนี่ย ยังไปไกลๆเลยพอเห็นแล้วไหว้นะ
อ่า
กราบเลย
ครับผม
นี่ไม่ธรรมดานะ งามทุกส่วนเลย เราจะรู้ว่า ลักษณะไหนเป็นมาตรฐานเนี่ยนะ ตั้งแต่พระวรกายเนี่ยกายแค่ไหนถึงจะเรียกว่าได้ส่วนเนี่ย ที่เป็นมาตรฐานเนี่ย ถ้าขาดเหลือเกินกว่านี้ไม่ถูก
ครับ
ต้องดูกายมหาบุรุษเป็นเกณฑ์เนี่ย นี่นะ กว้างยาวสูงหนาพอสมกัน <laughs> พอสมกัน ได้ส่วน ถ้ามนุษย์นี่มันไม่ได้ส่วนนะ <laughs> มันแค่พอดูได้ บางคนก็พอทนดูได้ นี่นะ
บางคนทนดูไม่ได้
<laughs> มัน หลายหลายอย่าง อันนั้นเราดูโครงร่างหยาบ แล้วก็ไล่มาเรื่อยเลย เส้นผมไล่เรื่อยมาเลย คิ้วมาตรฐานเป็นอย่างไร ดวงตามาตรฐาน จมูกปากหู กรอบหน้า กว้างยาวของหน้า คออะไรต่างๆเนี่ย ไล่เรื่อยลงมาเลยมาตรฐานเนี่ย ไอ้ตรงนี้สิ นั่นแหละลักษณะมหาบุรุษ มีอุณาโลมนี่นะ มันจะทำให้ เป็นจุดเด่นนะเห็นได้ไกล และก็เป็นที่รวม คือระหว่างคิ้วทั้งสองแล้วก็กรอบหน้า จะพอดี ดูพอดีพอดีเลย แต่ไม่เหมือนกับที่ชาวอินเดียเขาเอา แต้มสีแดงๆตรงนั้นนะ มันยังไม่พอดี ตรงนั้นนะ แต่เป็นเส้นขนอ่อนๆนะ ที่ขดเวียน หมุนขวาตามเข็มนาฬิกา ถ้าดึงมาแล้วมันยาวพอปล่อยมันปุ๊บติด <laughs> ดูเหมือนพราหมณ์ภาวรยีเนี่ยสมัยพุทธกาลจะมีลักษณะตรงนี้ แต่ไม่ลักษณะไม่ครบทุกส่วน แล้วลักษณะมหาบุรุษนี่ โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลายเนี่ยเกิดขึ้นมาอย่างมาก แค่5ท่าน5ท่านและ5ท่านในโลกเกิดขึ้นตั้งอยู่กระทั่งโลก วินาศเนี่ย มนุษย์มันเกิดขึ้นกี่คนแล้ว เกิด แล้วก็ตายเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายอย่างนี้ นับกันไม่ถ้วนเลย มีอยู่แค่5มันก็มีอยู่แค่นั้นอย่างมากที่สุดนะจ๊ะ นั่นอย่างมาก อย่างนี้เลิศไหมล่ะ
เลิศ
นี่เป็นบุคคลผู้เลิศ นี่แค่นิดนิดหน่อยหน่อยนี่ยังไม่ได้ว่าอะไร แค่ดูเงี้ยเสียงอีก ไปกันใหญ่เลย ลีลาเงี้ย อริยบท ยังไม่ได้พูดคำสอนคำอะไรนะ ดวงปัญญาเนี่ย เยอะแยะเลย กราบนมัสการพระเดชคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง โลกชื่อกลมิตรพัน